เพิ่งให้เอาออฟอุ้มครั้งแรกเลยนะเนี่ย
เอานั่นเหรอคะเอานั่นเหรอคะเอานี่เหรอคะ
มันจะเยอะ
ไม่เอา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 ค่ะ
ไปกับน้าเนื้อไหมลูกไป
ไปกันแล้วเหรอ
ไป
ไม่
อุ้ยอ่ะ น้าเนื้อทำอะไรผิด โอ้ยทำไมให้เอาออฟอุ้มได้นะวันนี้นะ
เดินลองดิ
ยังเอาเพื่ออะไรวะ
เดินลองดิ นี่ไง
ยังไงอ่ะวันนี้ยังไง
เนาะ
จะไปไม่ไป
ไม่ไป
เกิดการขืนใจเกิดขึ้น
เดิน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 ต้องเดินต้องเดิน
เดิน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  เออเดินเดินเออเดินตึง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 เย้ไม่ร้องแล้ว เย้ไม่ร้องแล้ว เสร็จนานแล้ว
กลัวเลยใช่ไหมคะ
ตึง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  ตึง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  ฮึบสตันแป๊บหนึ่ง เย่
ดึงดึงดึง
อืมอืม
เก่งนะ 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 เก่งไหมคะ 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 เก่งนะ
ไปไหนไปไหน เอ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอ
สวยขอบคุณค่ะเชียร์เชียร์
Morning ครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการติวเข้มก่อนเทรดนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการอัปเดตตัวดัชนีที่ผมมองไว้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะเราก็ยังยืนยันคำเดิมเนาะว่า 1,400 อ่ะ มัน เหมือนเป็นตัวเลขที่มันไม่มีตัวตนอ่ะมันโอกาสการรับอยู่อ่ะแทบจะไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ยังคงให้ที่เดิมครับ แนวรับคือ 1380 ก็ยังมองที่เดิมนะ แล้วมันก็จะกลับมาเล่นในกรอบ ซึ่งผมก็ตีมาเป็นชาติแล้วนะ โซนล่างนี่คือ 1366 นะจะจำ1360 ก็ได้ 1365 ก็ได้ เลขมันก็อยู่แถวนี้นะ โอกาสหลุดกรอบอะไรอย่างเงี้ยมันมีอยู่แล้วนะครับ แต่ก็จะหลุดขึ้นหลุดลงได้นะซึ่งผมก็มองว่ามันจะลงมาเล่นโซนนี้แหละ ข้างล่างคือ 1366 ข้างบนก็ไม่เกิน 1,400 ทีนี้ในกรอบนี้ถ้ามันลงมาแบบลึกมากๆซึ่งคิดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับภาพต่อไปจะเป็นยังไงก็คือจะลงมา แล้วก็หลุด 1366 พอหลุดไปแล้วมันจะดึงขึ้นอย่างนี้นี่หน้าตาแท่งจะเป็นแบบนี้นะ เป็นไส้แทงลงแล้วก็ดึงกลับ นะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเล่นท่านี้อีกกี่รอบ ก่อนที่จะเลือกเทรนกันจริงๆนะครับแต่ก็มุมมองผมนะผมคิดว่าถ้ามันเลือกเทรนจริงๆมันก็จะเลือกเป็นเทรนขาลงอยู่ดีก็คือจะหลุด 1366 จะไปสิ้นสุดตรงไหนไม่รู้ จนกว่าจะเกิด pattern ของการกลับตัวนะครับสวัสดีอีกครั้งนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero นะครับในคลิปนี้ติวเข้มก่อนเทรดประจำวันจันทร์ที่ 13 พฤศจิกายน ปี 2566 มีหุ้นตัวไหนที่น่าสนใจ มีข่าวอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวไปดูพร้อมกันนะครับก็มีหลายข่าวหลายประเด็นที่อยากจะคุยกับเพื่อนๆอยู่นะ อันดับแรก เอาอะไรก่อนดีวะเอาอันนี้ก่อนแล้วกันไม่กำราบ short sell กลต.เล็งดูแลหุ้นกู้นะครับคำนี้นะคำว่า short sell เผื่อใครไม่รู้เนาะเป็นการแบบเปิดขาลงอ่ะพูดกันง่ายๆนะครับก็คือการขายก่อนแล้วมาซื้อคืนทีหลังทำแบบนี้ก็ได้นะโดยปกติแล้วคนส่วนใหญ่จะซื้อถูกขายแพงซื้อจากข้างล่างไปข้างบนใช่ไหมแต่จะมีคนที่ขายข้างบนแล้วก็ลงมาซื้อคืนข้างล่างแบบนี้ก็มีนะเราเรียกว่าการ short sell เป็นการเล่นหุ้นขาลงอยากจะย้อนกลับไปตอนโควิดเนี่ย นี่ โซนนี้นะครับ การที่กลต.เข้ามากวนตลาดก็คือ ป้องกันไม่ให้เกิดการ short sell บล็อกไม่ให้ทำการ short sell เนี่ยมันจะเป็นการหยุดตลาดขาลงเลยซึ่ง มันเกิดมาแล้วนะครับโดยปกติเขาไม่กวนหรอกนะครับแต่มันเคยเกิดมาแล้วก็คือโควิดครั้งที่1ในช่วงต้นปี 2020 แล้วมันก็ หยุดลงเลยแล้วก็กลับกลายเป็นขาขึ้นก็คือเกิด V shape เลยนะครับเนี่ยก็หลายคนก็มาบอกว่าเอ้ยทำไมไม่หยุดการ short sell ตลาดจะได้หยุดขาลงสักที ส่วนตัวน่ะส่วนตัวของผมเองนะอันนี้คือความเห็นส่วนตัวนะผมมองว่ามันไม่ได้ panic มาก มันไม่ได้ panic เหมือนกับรอบที่แล้วที่แบบปัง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 ลงมาขนาดนี้นะครับรอบนี้ยังดูแบบ มันก็ลงตลาดหุ้นทั่วโลกมันก็ลง มันก็ลงตามตลาดตามสภาพนะครับตาม สภาวะเศรษฐกิจอะไรก็ว่าไปผมมองว่ามันยังเป็นภาพที่ธรรมดาอยู่เว้นแต่ว่ามันจะลงมาแบบแรงๆแบบ ลงเดือดอะลงทุกวันอะไรอย่างเงี้ยถึงจะเข้ามากวนแต่จริงๆก็ไม่ควรจะกวนนะมันทำให้ ระบบของคลื่นเนี่ยมันผิดเพี้ยนแต่อย่างไรก็ตามครับเราไม่อยากเห็น มันเป็นขาลงอันยาวนานเราก็อยากจะให้มันกลับคืนเร็วๆก็จะไป interfere ตลาดโดยการไม่ให้เกิดการ short sell อะไรก็ว่ากันไปนะแต่โดยส่วนตัวผมนะ เขายังไม่มากวนตอนนี้ถูกแล้วเขาน่าจะไปกวนกันจริงๆอยู่ข้างล่างนะครับ ทีนี้ มีอะไรอีกมีตรงนี้ผมสงสัย สงสัยได้ไหม เขาบอกว่ากลุ่ม CBG ทุ่ม 4,000 ล้าน ปักธงบุกตลาดเบียร์ฟังดีๆนะ เพราะว่าเบียร์คาราบาวนะออกมาแล้วนะครับเขาว่ากลุ่มคาราบาวเนี่ยทุ่มเงิน 4,000 ล้าน สร้างโรงงานผลิตเบียร์ที่จังหวัดชัยนาท ช่วงแรกนำร่องการผลิตที่ 200 ล้านลิตรบุกตลาดเบียร์ 2.6 แสนล้านเปิดตัว 2 แบรนด์ ก็คือตัวเบียร์คาราบาวกับตะวันแดงถูกต้องไหมครับ ถามเพื่อนๆแล้วกันนะ อันนี้คือเท่าที่ผม รู้ข้อมูลและผมก็ทราบข้อมูลนะ เบียร์คาราบาวแล้วก็เบียร์ตะวันแดงอ่ะ มันไม่ได้อยู่ภายใต้ CBG นะ เพื่อแบบฮะ ฮะใช่เหรอ เท่าที่ผมรู้นะ ก็คือตัวเบียร์เนี่ยนะครับไม่ได้อยู่ภายใต้ CBG เลยนะครับ แต่เบียร์เป็นของคุณเสถียรคือ เป็นเงินลงทุนส่วนตัวของคุณเสถียรเสถียรธรรม ไม่เกี่ยวข้องกับ คาราบาวกรุ๊ปโอเคไหมนะ คาราบาวกรุ๊ปทำอะไรคาราบาวกรุ๊ปทำขวดนะครับทำแพ็กเกจทำฉลาก ทำการขนส่งเบียร์ แค่นี้นะไม่ได้เกี่ยวกับเบียร์ที่อยู่ไหนคือ margin หนักๆจริงๆอ่ะ มันไม่ได้อยู่ใน CBG ไงมันอยู่กับคุณเสถียรเพราะฉะนั้นผมก็ไม่ได้รู้สึกว้าวกับเบียร์ที่เข้ามาตีตลาดใหม่ จะสำเร็จก็ไม่ว้าว จะไม่สำเร็จก็ไม่ว้าว จะไปบุกต่างประเทศจะไปคาราบาวคัพอยู่ อังกฤษหรืออะไรเงี้ยไม่ได้ว้าวนะครับ ถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติม แนะนำ พิมพ์หรือว่าส่งลิงก์ข้อมูลให้ดูหน่อยนะครับ แต่เท่าที่ผมเข้าใจคือไม่เกี่ยวข้อง แต่เชื่อไหมว่ามันมีผลต่อตลาดว่ะ เดี๋ยวนะ CBG เนี่ยพอมีข่าวเบียร์คาราบาวมันก็ขึ้นมารอ <laughs> ถ้าเกิดมันเป็นอย่างที่ผมพูดจริงๆอ่ะ มันจะร่วงลงไหม รอตรงเนี้ยเออมันมีโอกาสนะ เพราะฉะนั้นใครที่เล่นตรงนี้นะ stop loss คือ 72.75 นะครับ ต่อเนาะ BA โค้ง 3กำไรฟู BA คือบางกอกแอร์เวย์เนาะ บางกอกแอร์เวย์เนี่ยจะเป็นสายการบินเดียวที่ ต้องพูดอย่างนี้ว่ามีกำไร คือนอกนั้นอ่ะเป็นแสวง <laughs> เป็นสายการบินแสวงบุญอ่ะคือมันไม่เกิดกำไรอ่ะแต่ BA โอเคนะเป็นสายการบินที่โอเค เพราะฉะนั้นฟื้นกำไรฟูอันนี้ผมเห็นด้วยนะ ถ้าเกิดอยากได้สายการบินที่มีคุณภาพหน่อย ก็ลองมองนะครับตัว BA ถ้าไปมองแบบ AAV อะไรเงี้ย มันทำการกุศลนะมันไม่เน้นกำไรนะ JKN ฟื้นฟูหลอน นะฟื้นฟูหลอนหุ้นกู้ ย้อนรอยปมขาดเงินก็อันนี้เละเทะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ คุณแอนก็ว่ากันไปนะครับนอกนั้นข่าวผมคิดว่าไม่ค่อยมีอะไรที่น่าสนใจ ผมก็ ข้ามเลยแล้วกัน เดี๋ยวเรามาดู หุ้นติดสแกนของเรากันเลยดีกว่านะครับ เริ่มจากตัวแรก คือ EON EON เห็นทรงแปลกนะครับ เอามาฝากเพื่อนๆนะ ทรงแปลกในที่นี้มันเกิดขึ้นกับ 2 ตัว แต่เริ่มจากตัว EON ก่อนแล้วกันนะครับ ก็มี มีดึงลงเนาะ นะดึงลงมาที่ 149 แล้วก็ดึงกลับมาที่ 154 เลย อันนี้ถือว่าไม่ธรรมดาสามารถทำในลักษณะนี้ได้ มีโอกาสที่จะเล่นต่อนะครับ โดยที่จุดสะสมนะวันนี้นะ วันนี้จะต้องเล่นเหนือ 154 โอเคไหม อยู่ดีๆ มีแรงซื้อกลับคืนมานะมันไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องเล่นเหนือ 154 ถ้าเล่นต่ำกว่า 154 หยุดไม่ต้องไปคุยกัน แต่ถ้าเล่นเหนือ 154 แล้วก็ปิดท้าย 154 นะปิดตลาดแล้วก็ยังอยู่เหนือ 154 อยู่ น่าสนใจครับ จะเบรก 157 แล้วก็มีโอกาสขึ้นไปที่แนวต้านเดิมก็คือ 164 ได้ ถัดมาคือ BBL BBL กราฟไม่สวยครับ พูดตรงๆ แต่มีโอกาสเด้งได้ ในโซนนี้ ถ้าใครมองหุ้นก็มองเด้งระยะสั้นๆ แนวต้านไม่เกิน 160 บาท ถ้าใครมอง DW นะฮะ ให้มองคอเอาไว้ก่อน สำหรับชุดนี้มีโอกาสเด้งระยะสั้นๆ กรอบไม่เกิน 3 วันทำกำไรกันสั้นๆได้เลยนะครับ ใครอยากเรียนรู้ DW นะ เอาอีบุ๊กไปอ่านครับอีบุ๊กเล่มเขียว DW ฉบับสมบูรณ์ของ Money Hero นะครับ ทุกอย่างครบจบที่เล่มนี้เลย โอเคไหมสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line @MoneyHero ตรงนี้ได้เลยนะครับ ไปต่อครับ ตัวที่บอกว่าแปลกอีกตัวหนึ่งนะฮะคือ Centel คล้ายๆกับตัว AEON เลย คืออยู่ดีๆ มีแรงดึงกลับ การเกิด rejection ในตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ไม่ถูกต้อง ตำแหน่งนี้ถึงถูก นี่ตรงนี้นะ 16 เดือน 10 แต่ มันแปลกเกินไป มันดึงไส้ลงมายาว เพราะฉะนั้นวันนี้ทั้งวัน ต้องเหนือ 45 นะ CENTEL นะ ถ้าเล่นต่ำกว่า 45 บอกลาไปก่อน แต่ถ้าเล่นเหนือ 45 มีโอกาสที่จะขึ้นไป test ที่ 48.75 ได้นะครับ ถัดมาคือ CPF CPF ตรงนี้คือแนวรับเลย 18.1 วันนี้ต้องเด้งเท่านั้น นะครับ แล้วมันจะจบที่วันนี้เลย คือเด้งเท่าไหร่ก็ได้ 18.50 19 ก็ได้ แล้วกรอบไม่เกิน 19.5 เพราะฉะนั้นถ้าอยากเล่น CPF รอดูเช้าวันนี้ รู้เรื่องแน่นอน Stop Loss จะอยู่ที่ 18.10 เลย หรือ เผื่อสัก 2-3 ช่องนะฮะ 18 ถ้วนก็ได้ 17.8 ก็ได้ โอเคไหมรอบนี้มีเด้งแน่นอนนะครับ แล้วก็ กราฟอันนี้ถือว่าน่าสนใจนะ การพักตัว ในลักษณะอย่างนี้ได้ของกราฟนะ มีโอกาสลุ้นไปต่อนะครับ ลุ้นเบรก 46 แนวรับ 44.75 ใช้ได้นะครับ แล้วก็อันนี้สวย ถ้าถามว่าที่คัดมาวันนี้ทั้งวัน ผมก็ว่าเจปาร์กเนี่ยแหละมันสวย คือยังไงเจปาร์กนี่ถือว่าเกิดการกลับตัวได้แล้วอ่ะใน time frame day ก็กลับตัวได้แล้ว มีการยืนยันถึง 2 รอบ แล้วรอบ 2 มีการพักตัวอยู่ในโซนบน สวยมากนะครับแนวรับ 4.56 ไม่ได้น่าเกลียดมีโอกาส test 5 บาท แล้วก็มีโอกาสขึ้นไป test ที่แนวต้านอยู่ที่ 5.35 ได้ด้วยเพราะฉะนั้น ฝากจับตานะครับ stop loss วางไว้ที่ 4.48 ถ้าด้วยตัวคลินิกเนี่ยยังไม่ถึงจุดซื้อนะใจเย็นๆจุดซื้อจะอยู่ที่ 35 แต่ผมอะกลัวว่า ถึงเวลาจริงๆอะผมจะลืมเอามาบอกผมก็บอกไว้ตั้งแต่เนิ่นๆแล้วกันนะครับว่าคลินิกแนวรับคือ 35 นะ stop loss อยู่ที่ 34.25 นะโอเคนะครับ แล้วก็ตัว Master อันนี้สวยเหมือนกันมีการดึงกลับนะครับ stop loss ใช้ตรงนี้ได้เลยครับ 45.3 แล้วก็ อันนี้ผมลุ้นเบรกนะ ลุ้นเบรก50 ด้วยอาจจะไปเจอกันที่ 55 นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง พารามนายอันนี้เอามาเล่าเผื่อถึงจังหวะจริงๆแล้วผมจะลืมนะครับ แนวรับของพระรามนายจะอยู่ที่ 13 ถ้วน มีโอกาสเด้งตรงนั้นหรือไม่รอ 13 ก็ได้แต่ขอเขียวมีเนื้อ โอเคไหม <laughs> ขอเขียวมีเนื้อเทียนเช่น แบบนี้ แบบนี้ นับหมดนะสัก6ช่องขึ้นไปอ่ะ บวกเขียวได้6ช่องขึ้นไปแท่งนั้นต้องปิดเขียวปิดเขียวเต็มแท่งปิดเขียวไส้บนนิดหน่อยปิดเขียวไส้ล่างนิดหน่อยอย่าเป็นโดจิอย่าเป็นไส้อย่างเดียวโอเคไหมฮะ ใช้ได้หมดเลยจะเป็นจุดซื้อจุดแรกแล้วก็รัน 3-5 วันพอนะครับ ต่อมาคือ PRM ตรงนี้แนวรับ อารมณ์คล้ายๆกับ CPF คือมันอยู่ใกล้กับ stop loss เลย stop loss คือ 5.7 ตรงนี้มัน 5.75 ใช่ไหมใช้เป็นแนวรับได้นะครับเด้งไม่เกิน 6 บาทนะแล้วก็ PRTR อันนี้เกิดถูกต้องตำแหน่งถูกนะครับ ถ้าจะเล่น PRTR รอดูวันนี้ก็ได้ วันนี้นะเปิดขอให้เหนือ 5.20 ถ้าเปิดเหนือ 5.20 ก็ ลุ้นไป 5.70 โอเคไหมครับ อาจจะเล่นวันเดียวจบหรือ ถ้าเกิดบรรยากาศดีอาจจะมีรันได้ 3-5 วันนะครับแล้วก็ SC Asset SC เนี่ยก็เอามาเผื่อเหมือนกันนะเพราะไม่รู้ว่าถึงเวลาแล้วผมจะเห็นมันติดสแกนของผมหรือเปล่านะ แนวรับของ SC นะครับจะอยู่ที่ 3.14 จนถึง 3.20 ถ้วน นะครับ แนวต้านไม่เกิน 3.50 นะ ตัว JMT เช่นกันนะครับเอามาเผื่อไว้เพราะว่ามันยังคงเป็นขาลงที่แรงๆนะแนวรับของ JMT จะอยู่ประมาณ 22 จนถึง 23 บาท นะครับใครที่ตาม JMT เนี่ยถือว่าเสียทรงแล้ว ถ้าจะรอ ไปรออยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็ BLA ตัวนี้เช่นกันนะครับตัวนี้ถือว่าหลุดทุกกรอบหลุดทุกแนวหลุดลุ่ยนะถ้าอยากจะเจอก็ไปเจอกันข้างล่างนะครับแนวรับอยู่ที่ 18.8 แต่ ตรงนี้จะมีแนวรับธรรมชาติอยู่แล้วที่ 20 บาท แต่ผมคิดว่า อย่าเอาเลย ต้องเรียกว่าความเสี่ยงมันมากกว่า เพราะฉะนั้นถ้าจะรอจริงๆ 1 รอให้มันมีสัญญาณการกลับตัวก่อน 2 นะครับ รอ แนวรับของเขานั่นแหละที่ 18.8 โอเค จบลงไปแล้ว ใครจะไปเฝ้าหน้าเทรดไปเฝ้าได้เลย ใครถามคำถามทิ้งไว้ มาเจอกันในช่วงท้ายคลิปนะครับ แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์นะ ตอนนี้นะครับเราเริ่มเปิดรับสมาชิกติวเข้มก่อนเทรด VIP จะเรียกว่าติวเข้มก่อนเทรดก็ไม่ได้ ต้องเรียกว่าเป็นติวเข้ม VIP รุ่นที่ 2 นะครับ รุ่นนี้จะเริ่มเดือนมกราคมปี 2567 ไปจนถึง ต้นสัปดาห์กุมภานะครับ ต้นเดือนกุมภาปี 2567 เหมือนกันนะ ใครที่อยากจะดูตลาดช่วงปิดตลาดนะครับ วันจันทร์พุธศุกร์ไปพร้อมๆกันกับผมแล้วก็อาจารย์ออฟนะครับ สามารถเข้ากลุ่มติวเข้ม VIP ได้นะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมทักมาที่ Line @MoneyHero ตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาตอบคำถามท้ายคลิปกันต่อนะฮะ บอกว่าแรงจูงใจแรกคือดูน้องเวลาค่ะ รองลงมาคือดูหุ้น <laughs> ขอบคุณมากๆนะครับคาร์โนม SCB ตัว SCB เละเทะครับ กลับมาแล้วนะ กลับมาอยู่ในโซนขาลงอีกแล้ว SCB จุดที่น่าสนใจคือ 90 บาท อยากจะให้รอดูเลขนี้ก่อนนะครับคาร์โนม TGE จบหรือยัง จบไหม ไม่จบนะ ยังถือว่าอยู่ในชุดของการสะสมข้างบนอยู่ แต่จริงๆอ่ะใครที่เล่นกันมาตั้งแต่ข้างล่างเนาะจุดเนี้ยสามารถขายได้ขายตั้งแต่ชุดนี้แล้วก็ได้นะครับ ตั้งแต่ 1.9 หรือว่าแถว 2 บาทเนี่ยก็เริ่มทยอยขายได้เหมือนกันนะครับถามว่าจะไปต่อไหมมีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกัน แต่ล็อกกำไรไว้ก็ไม่น่าเกลียดนะขอแนะนำ i2 ครับมาดูนะ i2 ไม่ได้อัปเดตมาแบบ นานมากเลยเนาะไม่สวยนะครับ ภาพรวมยังคงเป็นขาลงแล้วก็ยังลงต่อแท่งนี้ยังไม่สวย ก็ไม่มีจุดเล่นเลยนะสำหรับ i2 ไม่ได้มีการกลับตัว คอม7ครับ เข้าเช้าวันนี้ 24.3 เห็นใกล้ stop loss มากนะที่ 24 วัดดวงมาปกติ เข้าแบบนี้โดนตลอดแต่ 2 วันโชคดีมันดีด เมื่อวานก็ global ทำแบบเดียวกันขายทำกำไรแล้วทั้งคู่ แต่อยากรู้ว่าผมทำถูกต้องไหม หรือควรรอ ปิดวันดี อาจารย์มีเทคนิคแนะนำไหมห้ามใจไม่ได้สักที ก็จริงๆแล้วอ่ะ เดี๋ยวขอดูนะขอดูจังหวะการซื้อที่ 24.3 ก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าบอกตัวซื้อไม่แค่ตัวนี้เนาะไม่ได้บอกว่า global ซื้อตรงไหนนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเช็คให้ว่า ตำแหน่งมันโอเคไหม 24.3 ซื้อได้โหดมาก ซื้อได้โหดมากๆแต่ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเขามองแล้วเขาบอกว่า stop loss เนี่ยมันอยู่ที่ 24 ถ้วน เพราะฉะนั้นเวลาเขาเล่นตรงเนี้ยก็คือ3ช่องแค่นั้นนะครับ ต้องบอกอย่างนี้คุณมดคีนใช่ไหมมดคีน ถ้าเราพอใจกับความเสี่ยงในระดับนี้แบบฉันรับได้ 3 ช่องไม่มีปัญหา โอเคขนหน้าแข้งไม่ร่วง โอเคเลย เพราะในตำแหน่งของการซื้อมันใกล้ stop loss ซึ่งเป็น stop loss ที่ใช้ได้เลย ใช้ได้จริงๆ มันคือฐานของมันนะครับ เพราะฉะนั้น การเล่นแบบนี้โอเคแต่ เขาถูกเลยนะเขาบอกว่า เนี่ยเล่นเข้าแบบนี้โดนตลอด เพราะคุณเล่นหุ้นขาลง การที่โดนเป็นเรื่องปกตินะครับผมจะบอกอยู่เสมอว่าการเล่นหุ้นขาลงเนี่ย โอกาสชนะนะมันจะน้อยกว่านะ ลง 10 ครั้งเนี่ยอาจจะโดน 6 ถึง 7 ครั้ง กำไร 3 ครั้งต้อง cover การขาดทุนทั้งหมด เพราะอะไร เพราะมัน stop loss แคบอย่างนี้ไง เนี่ย stop loss แค่ 3 ช่อง แต่เวลากำไรเนี่ยอาจจะกำไรแบบ 6 ช่อง 7 ช่อง 10 ช่องนะครับ ขอแนวรับสะสม CP Axtra หน่อย คือ CP Axtra เนี่ยมันดูย้อนไม่ได้เลย ตัว Finansia เป็นอะไรที่เห็นตรงมาก <laughs> คือเขาไม่ ดูนะ CP Axtra เนี่ยเขาไม่ให้ผมดูกราฟเก่าเลยของ Macro ผมดูได้แค่นี้ เพราะฉะนั้น บอกอะไรไม่ได้เลย แต่ผมบอกได้อย่างเดียวคือ PE มันยังดูแพงเกินไป กำไรมันยังดูน้อยเกินไป ดูนะ ถ้าให้ผมต่อราคาเนี่ยผมต่อเยอะนะ แล้วจะมีคนด่าผมนะครับ ดูนะ ตรงนี้ PE มัน 36 ซึ่งโดยปกติแล้วอ่ะของ CP Axtra หรือว่า Macro เนี่ย ผมคิดว่าอย่างแย่ๆนะไม่ควรเกิน 30 เท่านะครับ หรือถ้าให้ดีเลยอ่ะมันควรที่จะอยู่สัก 24 เท่า 24 เท่าเนี่ย อาตี 25 เท่าแล้วกัน 25 เท่า แปลว่า PE จะต้องลดลงอีกประมาณ 10 จุด หมายถึงว่าราคาเนี่ยเผลอๆอาจจะแตะ 20 ต้นๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีแนวรับให้ กราฟมันเห็นได้แค่นี้จริงๆให้ผมตีเล่นๆนะ ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณสัก 22 23 แต่เทคนิคมันไม่มีผมดูนะ ผมก็ดูได้แค่นี้ ขอแนวรับราดนะครับ 31.59 ควรเริ่มทยอยเก็บไถ่คืออะไรวะ เก็บไม้เหรอ กลัวว่าจะทะลุลงไปไหมคะมาดูนะครับ อยากให้ดู ภาพรวมก่อนเนี่ยภาพรวมมันเป็นขาลง เพราะฉะนั้นถามว่ามันมีโอกาสที่จะเบรก 29.75 ไหมมี มี อย่างจุดนี้เป็นจุดกลับตัวใช่ไหมก็ไม่ไปนะ โซนนี้แบบยิ่งสวยก็ยังไม่ไปเลย และไอ้นี่จะเหลืออะไรเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเป็นขาลงนั้นน่ะจะสูงมากเขามองว่าไง เขามองว่าแนวรับที่ 31.59 แปลว่าทุนเขาใช่ไหม เพราะทุนแปลกๆอย่างเงี้ยมันผมมองว่าเป็นทุนนะ 31.59 เนี่ยชุดนี้ถ้ายืน 33.5 ได้ถึงจะไปต่อ เหนื่อยเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นแล้ว ต้นทุนเขาก็ไม่ได้ดีไม่ได้แย่ เป็นการซื้อในตำแหน่งของ พูดยากนะมันถ้าเกิดซื้อกับตัวเนี่ยต้นทุนมันต้องอยู่ 32จะอาจจะแบบซื้อสุ่มๆเอาเนาะหรือแบบอาจจะเล่นมาบ่อยอยู่แล้วนะครับถ้าอยู่ตรงนี้นะ รอลุ้นดูแล้วกันนะครับโดยการวาง stop loss ที่ 30.25 เอาแล้วก็ลุ้นว่าเบรกสักทีเถอะเบรก 33.5 ให้ได้นะฮะ KCE ทุน 52 คิดว่าราคานี้จะไป test 54.25 ไหวไหม KCE 52 ตอนนี้เหรอฮะ ตอนนี้ถือว่ามันยังอยู่ในกรอบสวิงอยู่นะครับ แต่ทุนอยากให้ได้สัก50 บาท เพราะว่ากรอบเหวี่ยงลงอ่ะมันจะมีแนวรับแต่แถว50 บาทแล้วก็ตั้ง stop loss ที่48 49 ไปเลย นะครับ ถามว่าจะขึ้นไป test 54.25 แนวต้านมัน57เลยครับ เป็นไปได้นะครับไม่ใช่เพียงว่า54นะ57ก็ยังเป็นไปได้ แต่เงื่อนไขคือห้ามหลุดนะ ห้ามหลุด49วิเคราะห์ SCC ค่ะติดที่310มันหลุด300แล้ว จริงๆที่ก็ point อ่ะคือ300นะครับ มันต้องถอยตั้งแต่300ดูนะ SCC ปูนใหญ่ เนี่ยมันหลุด300แล้วนะครับแล้วไปชน300แล้วก็ไม่ไปต่อก็อาจจะต้องถอยนะครับถ้ามาด้วยเทคนิคนะวันนี้ไม่มีหุ้นคิวคอนหรอครับเพราะอะไรถึงไม่ติดสแกนเอ้าไม่รู้ <laughs> เฮ้ยทำไมต้องมีคิวคอนทุกวันอย่างเงี้ยเหรอเฮ้ยอันนี้ผมไม่เข้าใจคำถามเลยอ่ะ อาจารย์ต้องมีหุ้นทุกตัวทุกวันไหม มาดูอยากจะรู้สาเหตุเหมือนกัน ต้องดูตั้งแต่วันพฤหัสใช่ไหมเพราะในคลิปนี้มันคือวันศุกร์ขอดูนะ คิวคอน วันพฤหัสเป็นวันอะไรวะ อ๋อวันพฤหัสที่9โอ้ยโดดมาสักขนาดนี้ เอาอย่างนี้นะเอาอย่างนี้นะพ่อหนุ่มนะ เฟิบเชือบวิดีโอ วันที่6 เนี่ย เห็นไหม วันที่ 6 หน้าปกก็มีนะครับ แล้วเราก็เพิ่งพูดไปตอนพักตัวคืออยากจะให้มองอย่างนี้ เวลาดูหุ้นน่ะผมไม่รู้นะว่าทุกคนดูกันยังไง คุณอยากจะได้ทุนอะไรระหว่าง ทุนของการพักตัวเราพูดวันที่ 6 แสดงว่าเราเห็นวันที่ 5 ถูกไหม ดูนะ ขึ้นพักทะลุ มันติดสแกน นึกออกไหมฮะขึ้นพักทะลุปั๊บติดสแกนวันที่ 3โทษที วันที่ 3 ผมเอาคลิปมาเล่าในวันที่ 6 เพราะอะไร วันที่ 6 กับผมยังไม่เห็นกราฟนะ เพราะว่าผมลงตี 5ของวันที่ 6ถูกไหมแสดงว่ากราฟวันที่ 6 มันไม่มี มันก็ไล่มาปุ๊บปุ๊บปุ๊บได้ตรงนี้ ต้องการอะไรต้องการ เล่นวันนี้ <laughs> อย่างนี้เหรอ <laughs> โอ้ยต้นต่ำๆกูไม่เล่นหรอกกูจะมาเล่นข้างบนตรงนี้ฉันจะเอาตรงนี้นี่เนาะเพื่อนเต็มไปหมดเลยนะเพื่อนมีอยู่5 ล้านกว่าคน เล่นตรงนี้ แล้ว เราจะเอาไง เราจะมาขายตรงไหนขายตรงนี้ หรือ อ่ะทุนเท่าไหร่ทุน 15.8 ขายตรงไหนขาย 16 อย่างนี้เหรอ ผมไม่รู้ว่าจะเล่นเอาอะไรนะแต่ถ้าเกิดแบบเนี้ยทุนอย่างแย่ๆก็ 13.8 ไหม ตอนนี้15 บาทอันนี้ร่วงลงมาแล้วนะ15 บาท ถามว่า หวั่นไหวไหม กำไรหายไปหรือคุณจะมาเล่น 15.8 แล้วพอ15 บาทคัดทิ้งอย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ยอันนี้ผมไม่เข้าใจไอเดียนะแต่ถามมาว่าเอ้ยทำไมหุ้นตัวนั้นตัวนี้ไม่ติดสแกนอันนี้ ไม่รู้จะบอกยังไงเหมือนกันนะเพราะว่าเราก็จะมองตัวที่มันแบบเพิ่งเริ่มอ่ะเพิ่งที่จะมีการกลับตัวมันน่าจะน่าสนใจมากกว่านะมาดูต่อนะครับขอแนวโน้ม JMT ครับ ก็อันนี้ก็เล่าไปแล้วนะตั้งแต่ช่วงต้นคลิปก็น่าจะได้อยู่นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าผมตอบทุกคำถามแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าขอบคุณที่ติดตามนะฮะ แต่แบบว่า <laughs> ทำไมวันนี้ตัวนี้ไม่ติดสแกนอันนี้ ก็มันไม่ติดอะ <laughs> ก็มันไม่ติดมันก็เลยไม่ติดนะครับ เดี๋ยวนี่หุ้นที่ ปิดเป็น bullish engulfing มีโอกาสขึ้นต่อใช่ไหมครับวันนี้เห็นหลายตัวเช่นอะไรเนี่ย ซิเนโดเช่คืออะไรอ่ะ เฮ้ยอันนี้คืออะไร ซิเน็กบ่ ดูโฮมอะไรเงี้ยเหรอไม่รู้อ่ะหุ้นซิเนโดเช่คืออะไร <laughs> โอเคอ่ะเอาไว้แค่นี้แล้วกันเดี๋ยวผมไปหาก่อนว่าซิเนโดเช่คืออะไรนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย